สวัสดีค่ะ วันนี้มากินฟักทอง กับน้ำส้มฟักฟักทองแกงบวด ค่ะ อร่อย
วันนี้เอลิน่าไปไหนมาคะ
วันนี้ไปตรวจโควิดมา
ทำไมถึงไปตรวจลูก
เพราะมีไข้นิดเดียว
เจ็บไหมคะไปตรวจ
อืมไม่มาก
หนูไปกี่ครั้งแล้วลูกตรวจโควิดจำได้ไหมคะ
คิดว่าสิบครั้ง
สิบครั้งแล้ว
คิดว่า
กินแกงบวดฟักทองเสร็จแล้วก็หายเนาะหายไข้นะลูกเนาะ